สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ ดอกพลอยไพลิน ต้นที่สั่งมา จาก สวน น้องกาว แอนกายการ์เด้น อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ออกดอกมาแต่ใบยังไม่ออก ฮะ วันนี้มาเปิดกล่อง ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกต้น ในกล่องนี้คือ หินซ้อนชฏาดำ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ สั่งมาจากร้านเดิม ราคารวมส่งอยู่ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ฟอร์มต้นไม่ไม่สวย ฟอร์มต้นมันจะ ไม่สวยนะครับอ่ะ <laughs> ก็มันก็เลยแต่กองใหญ่ น้ำหนักตัวเนี้ย หกกิโล ได้ นะครับ มาพูดพร่ำทำเพลง มาดูกันเลยแล้วกัน อ่า แกะกล่องแล้วนะ ต้นไม้บางต้นซื้อมาจากเพื่อนกะ บางต้นกะ ออกดอก บ่ออกใบเด้ <laughs> มีดอกบ่มีใบ เออแต่บางต้นกะ ใบออกมาแล้ว ดูนะครับ ตั้งแต่สั่งมาแล้วก็ปลูกลงปลูกไปแล้ว ก็ยังไม่เจอปัญหา ใดๆกับการปลูก ของไม้นะครับ เดี๋ยว จะพาดู เจ้าออแบ็กที่สั่งมา โอ้โห ป้า ออก มาแล้ว อุ้ย มันต้น ทรง จรวดตัวนี้ แม่นเลยนี่ <laughs> ในคลิป ที่เพิ่นให้เบิ่งเนี่ย บ่คิดว่ามันจะยาวปานนี้เดะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ ใหญ่และก็ยาวขนาดนี้ เอ้า คนนะ เอ้ย วางไว้ก่อน อึ๊บ โอ้โห ฟองรวมสองกิโลเลยเนี่ยนี่ อ่า ตัดก็ต้องระวังตัด เผลอตัดขาด ไม่ได้เดี๋ยวจะเสียหาย ตอนปลูกนี่ได้เรื่องแน่นอน <laughs> ปลูกไปปลูกมาก็เริ่มหลายแล้วครับ เริ่มหลายแห้งแล้ว วันเลย พางโอ้ ดีละ อึ๊บ โอ้ พี่น้อง อาด อึ๊บอึ๊บอึ๊บเบิ่งรายละเอียดอึ๊บ ใหญ่ดีเด้อนี่ อึ๊บ นี่ฟอร์มมันบ่ค่อยงามเพิ่นว่า แต่ผมว่า มักความใหญ่ของต้นมันน่ะ ต้นมันใหญ่ มันก็เอาความใหญ่เข้าว่าไว้ก่อน <laughs> อ๋อนี่มันบ่มีอันนี้ข้างหนึ่งอยู่ทางพี้ อันนี้กิ่งหนึ่ง ของเพิ่นเพิ่นฟอร์มเพิ่นบ่ออกมาฝั่งพี้ เพิ่นเลยได้ ทรงบ่ตรงกับหมู่ ฮะ นี่แหละ ไม่แบบนี้แหละ ถูกใจ โอ้หนัก เอาวางเลยแล้วกัน หนักแฮง ปึ๊บโอ้ ดอกดอกดอกเออ ปุ่นน่ะฮาก ฮากเพิ่น มันก็ใหญ่ปานนี้ตั่วเนาะ มีความเสียหาย หน่อยแห้งเลย อืม ราคารวมส่ง ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สามร้อยเก้าสิบบาท จากสวน เก้าแอนกายการ์เด้น อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น สวนประจำ กลายเป็นสวนประจำไปแล้วล่ะ ดอกดอกมาเต็มเลย โอ้ อ่า สวยงามถึกใจ อ่ะ เราจะพาเบิ่ง อันต้น อยู่บ้าน อันนี้มันก็ เน่าแล้วตัวนี้ ซื้อมาแต่ทางอื่นดอก ซื้อมาแต่กรุงเทพ เน่าตายเกือบหมดแล้วตัวนี้ รุ่นนี้ เหลืออยู่ต้นเดียว อยู่นี่ เหลือต้นเดียวขอดอ นี่ ออกแบบ สร้างมาแต่ ร้านเพิ่นสวนของเพิ่น มันแตกใบอ่อนออกมานะ มันแตกใบอ่อนออกมาแล้ว อืม แสงมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ฝ่ายคนถ่ายทำ แต่ฝั่งคนดูก็จะเห็นชัดอยู่หรอกครับ นี่ต้นออแบก นี่ต้นแรก อันนี้กิ่ง ต้นกิ่ง แตกใบ ปื๊ดเลยบัดทีนี้ เนี่ยบ่เห็นอีหลีเลย เห็นนะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้วังสมบูรณ์ ก็สร้างมาแต่บ้านเพิ่นนั่นแหละครับ ตัดหากเอาไว้ เอาจุ ว่างไว้ด้านบนเลย ใบ จ้ะ ใบ ออกมาใหญ่ แห้งในใบนี่ นี่เลย โอ้ยบ่เห็นนำเลยบัดทีนี้ มืดตึ๊บเลย เอาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเอา อืม วาด ตั้งไว้เทิงกระถางสูง สูงไปเลย <laughs> ปูน ปืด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 พูน อันนี้ก็ อย่างนะ กิ่ง ชำกิ่งตอนเมืองคง แต่เมืองคงตัวใดอันนี้ มีแต่เพิ่นเท่านั้นนะครับ ที่บอกสายพันธุ์ได้ผมบ่แม่นผู้ชำนาญงานปานใด อ่าแต่ว่าให้เบิ่งว่ามันแตก ยอดอ่อนยอดน้อยมาหมดแล้ว อ่าแตกเป็นปุ่มเป็นปุ่มมาแล้ว นี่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  ไงล่ะ โอ้ยแนมบ่เห็นพี่น้อง มีไข่อันนั้นนำอยู่ดินี่ ใช่ล่ะ เออนี่เด้นี่ไข่ ไข่อันนอนผีเสื้อ นี่ ไข่หนอนผีเสื้อ อันนี้เพิ่นมาแอบไข่ไว้ ฮ้วย เที่ยวยางเบิ่งเลยเนี่ยว่าซั่น ยอดหายหมดเลย <laughs> นี่ นี่ก็ขาวแกะ จากร้านเพิ่น ฟื้นแล้วล่ะนี่ ฟื้นแล้ว บ่ บ่โทรมมากเดะ ไม้มาฮอด แล้วก็ผมก็วางลงดินเลย แต่ว่าเบิ่งเอาถิ้มไว้ก่อน บ่ทันรดน้ำนะ ผ่านไปหลายมื้อผม ผมก็เริ่มรดน้ำ มันก็ฟื้นแล้วเดะ แตก แตกออกมาแล้ว นี่ก็แม่นเดะนี่ นี่ก็จากร้านเพิ่นเดะนี่ ชุด นี่ อันนี้ชฎาเร่ ชุดละสองร้อยสี่สิบบาท สี่ต้น ต้นหนึ่ง อันนี้ราชินี เพาะเมล็ด นี่เริ่ม เริ่มแล้ว ใบอ่อนๆออกมาแล้วนี่ อ่าละทีนี้ เริ่มแตกยอดอ่อนออกให้เห็นแล้ว แสดงว่า รอด <laughs> โอ้ย เวลาปลูกไม้แล้วไม้รอดนี่ ดีใจตัว อืม บางตัวเพิ่นก็ออก ให้ละ อ่ะ บางตัวเพิ่นก็ออก ดอกมาให้ ออกแบบ นี่ในกิ่งเมืองคง กิ่งแรกๆที่สร้างเลยล่ะนี่ ว่านะ แตกยอดข้างออกมาเป็นปุ่มเลยเนี่ย เอาไปเสียบ ตอนน้อยๆได้เด้นี่ เอาไปเสียบตัวน้อยๆได้ อ่า ตัดเอาไปเสียบนี่ตัดไปแล้วล่ะนี่ ตัดเอา ตัดเอาไปเสียบแล้วอันนึง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งบ่เคยเฮ็ดดอกครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ไม้จากร้านเพิ่น มีอีกต้นหนึ่ง พลอย พลอยตัวน้อย อันนี้ ยอดแตกใบออกมาแล้ว ปื้น แน่นอนแบบนี้ อันนี้ เจ้าพวงเพชร นี่พวงเพชร อันนี้ก็จากร้านเพิ่นนั่นแหละ อันนี้เอากากกาแฟหน่อยมาโปรยไว้ซื่อดอก เห็นเม็ดดำๆมัน อยู่บนใบมันน่ะ อ่า นะ อันนี้ไม้จากร้านทางอื่น อืม อันนี้ก็จากทางอื่น ลองเฮ็ดเบิ่ง แบบเขาเจ้าว่า อันนี้ไม้ปลูกเองดอก ปลูกเองก็กระเปาะแกะแปะอยู่แบบนี้แหละครับนี่ นี่ นี่ไม้แถมของเพิ่น เพิ่นแถมเพชรบ้านนามาต้นหนึ่ง แตกใบมาเรียบร้อย วางไว้ซื่อก็เกิดเดี๋ยวนี้ <laughs> อืม น่ะ นั่นน่ะ อึ๊บ อ่ะ หมดแหละ อยู่ทางอื่นก็บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ อยู่ข้างข้างบ้าน ฮ้อนแดด อ่ะ มาถึงตัวนี้ โอเคนี่ อันนี้หินซ้อนชฏาดำ เปิดบอกอีกรอบ เดี๋ยวจะจำกันบ่ได้ ถ่ายไว้ให้เจ้าของได้รู้ว่าเจ้าของได้รับของมื้อนี้ เดี๋ยวจะลืม อืม สวยงาม ครับ